เออเดี๋ยวผมขอพูดเป็นเรื่องที่ ผมวิตกกังวลนะครับ ผมเรียกร้องมาสองปีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาล ท่านนายกเศรษฐา เป็นรัฐบาลท่านนายกอุ๊งอิ๊ง รัฐบาลท่านนายกอนุทิน มันเกิดเหตุอย่างนี้ครับ คนร้ายนะครับเป็นอดีตทหารเกณฑ์หรือทหารพรานไม่รู้ ติดยา แล้วหลอน เอามีดไปบุกแทงบุกเชือดคอเด็กหญิงอายุหกขวบ เอามีดไปบุกแทง ก่อนหน้านี้มันก็ซ้อมพ่อซ้อมแม่ผมบอกหลายครั้งแล้วผมเรียนท่านหลายครั้งแล้วว่า ไอ้พวกโรคจิต พวกเสพยาจนคลุ้มคลั่งโรคจิต ทำไมท่านไม่เอาไปไว้เกาะตะลุเตาวะ ทำไมท่านไม่เอาออกไป สองพันห้าร้อย กว่าคนเนี่ย ซ้อมพ่อซ้อมแม่ ซ้อมพ่อซ้อมแม่ หลอน เจอใครมันบอกว่ามีคนสั่งว่าให้ไปฆ่าคนบ้านนี้ให้หมด แล้วไปเจอเด็กแค่หกขวบมันก็แทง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  โอ้โหแย่จริงๆครับทำไมท่านไม่ทำทำไมไม่มีใครคิดทำนะครับ เอาพวกนี้ออกมาจากสังคมแต่ท่านปล่อยว่าเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่รัฐ มันเกิดอะไรขึ้นไหม ตำรวจก็ไปจับไอ้คนนี้ พอจับเสร็จมันมีบัตรคนบ้า เขาบอกไอ้นี่เป็นจิตเวชตำรวจก็ทำหนังสือส่งตัวไปให้ผอ.โรงพยาบาลอำเภอนั้น ว่าให้ทำการตรวจว่ามันเป็นจิตเวชจริงเปล่าและทำการบำบัดรักษาหมอเขามีแค่พยาบาล เขาก็ฉีดยาให้มันสงบ สติหน่อย แล้วยาไปกิน เฮ้ยวงจรอย่างนี้ มันต้องวันหนึ่งอ่ะมันคงเข้าไปปาดคอลูกสอสอ มันถึงจะแก้กฎหมาย นะครับ และไอ้พวกบ้านี่ก็เหมือนกันมึงทำไมไม่มาคุ้มข้างแถวทำเนียบบ้างวะ ถือมีดถืออะไรเข้าไปปาดคอรัฐมนตรีบ้างเลยเออมันจะได้คิดแก้ไขปัญหานี้กันสักที ท่านครับ ออกคำสั่งไป ว่าใครที่มันติดยาคุ้มคลั่งเนี่ยเอามาบำบัดรักษาพิเศษและเอาไปไว้เกาะตะลุเตา นะครับ ทำไมเอาไปไว้เกาะตะลุเตาหนึ่งมันอยากจะหนี ไม่ต้องไปทำรั้วว่ายน้ำไปเลยมันจะได้ตุยเย่ก็เออแผ่นดินจะสูงขึ้น หรือมันคุ้มข้างจะเอาไม้ไปตีพวกกันเองแม่งจะลุมกันแบบหนอนกินหนอนน่ะ มันดีทางนั้นดีกับประเทศไทยทางนั้นญาติพี่น้องเขาเออหมดเวรหมดกรรม ไม่มีใครว่าครับ เอ๊ะทำไมไม่ทำนะครับ ทำไมไม่ทำ ไม่นั้นสังคมเขาต้องระแวงตลอดเลย เด็กหกขวบอยู่บ้านมันยังก่อเหตุ และแม่ก็พูดหน้าตาเฉยว่ามีคนสั่งให้มันทำตำรวจทำอะไรไม่ได้ มันไม่เกิดกับลูกกับหลานท่านน่ะ มันต้อง โอ้ยใครจะเป็นก็ขอให้ทำหน่อยนะครับ ขอให้ทำหน่อย นะครับทำหน่อย ไม่นั้นก็ปล่อยอยู่อย่างเงี้ยครับ มันไม่ยากเลยนะแค่ออกคำสั่งมาครับเอาไป และไอ้พวกที่ค้ายาเสพติดเนี่ย ซ้ำซากเนี่ย รู้อยู่แล้วใครเป็นรายใหญ่ ไม่ต้องหามาตรการในการยึดทรัพย์แล้วครับ ไอ้พวกนี้ต้องสะเดาะเคราะห์ไปนะครับ เน้นรายใหญ่ๆจริงๆสะเดาะเคราะห์ไป ส่วนในรายรองๆมาผู้เกี่ยวพันญาติพี่น้องมันก็ยึดทรัพย์หมดทั้งโคตร ไอ้เพราะอย่างนี้ไง ผมถึงต้องมีข้าวหลามติดตัวตลอดเวลาไง นะครับ ไม่ใช่ผมโรคจิตระแวงนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตก็ไม่รู้เจอไอ้คนบ้ายาคุ้มคลั่งอย่างเงี้ย และท่านที่ผมเรียกร้องท่านนายกอนุทินนะ ว่าท่านมีโอกาสเป็นนายกอีกเนี่ย ท่าน ไม่ได้เรียกร้องเพื่อตัวผมเองนะครับ ผมเองยังเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ผมยังเป็นเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานของรัฐอยู่นะครับยังเป็นกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจ รับเงินเดือนเท่าผู้บริหารระดับสูงนะครับเงินเดือนเท่ากับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ผมยังอยู่ในวาระอยู่มีอำนาจในการไต่สวนสอบสวน แต่เรียกร้องให้ชาวบ้านที่เขาเป็นคนดีคนทำมาหากิน เขาจะได้มีอาวุธในการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินเขาไม่ใช่มีแล้วเก็บไว้ที่บ้านเฉยๆ เขาจะไปไล่ไปสวนอย่างเงี้ยเดินทางไปสวนยางอยู่บนภูเขาอย่างนี้ หรือจะไปคุมงานก่อสร้าง นะครับก็จะได้พิจารณาครับจะได้พิจารณาผู้ว่าราชการจังหวัดในจังหวัดก็ผู้ว่าราชการจังหวัด
เขาบอกว่าอะไร
ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นคนพิจารณา ตำรวจ ไปที่เกิดเหตุได้ตอนเขา ตุยเย่ไปแล้ว นะครับ ตุยเย่ไปแล้ว เราพิจารณาได้เฉพาะคนดีๆไม่ได้ไปให้วัยรุ่นไม่ให้เป็นนักการเมืองไม่ได้ไปพวก สสนะครับ เอาเฉพาะคนดีๆบางทีคุณผู้หญิงอย่างเงี้ย เป็นครูเกษียณแล้ว เขาต้องเข้าไปไล่ไปสวนสามีตายต้องเข้าไปไล่ไปสวนเขาก็มีจุดสามแปดไว้ป้องกันตัวกระบอกหนึ่งเขาไม่ไปยิงอะ ไอ้คนที่เอามาก่อเหตุนี่ปืนเถื่อนทั้งนั้นนะครับปืนเถื่อนทั้งนั้นแต่ตอนนี้เอาออกไม่ได้เลยเก็บไว้ในบ้านเก็บไว้ให้ขโมยมันขโมย
ไม่ได้บังคับ แต่ เราผมเรื่องอยู่ในของ
มันไม่ใช่ว่าจะพกกันทั่วบ้านทั่วเมืองครับ ที่อเมริกาเนี่ยมันมีหลายรัฐมันมีอยู่รัฐหนึ่ง เขาบังคับท่านต้องมีอาวุธ บ้านละหนึ่งกระบอก นะครับบ้านหนึ่งกระบอกแล้วเขาให้พกได้ให้พกได้ รัฐนี้สถิติการเกิดอาชญากรรมน้อยต่างคนต่างมี ต่างคนต่างมีนะครับผมไม่ได้ไป อยากให้คนมีแล้วครับ
พ่อพ่อ
ผมผมซีเรียสกับไอ้เรื่องนี้นะ เรื่องที่ไอ้คนบ้าโรคจิตเนี่ยทำไมท่านไม่เอาไปรักษา มันมีแหล่งบำบัดรักษาหมอเขารับไม่ไหวครับหมอเขารับไม่ไหว ผมเคยจับไอ้เก่งสามร้อยยอด จับไปส่งที่นครศรีธรรมราชส่งไปศรีธัญญามันก็หนีส่งไปนครศรีธรรมราชก็หนี เอาไปโรงพยาบาลกุยบุรีมันก็หนี และนี่แม่งจะเผาตลาดอย่างเดียว กลางคืนก็ถือค้อนอันหนึ่งทุบมิเตอร์ชาวบ้านร้านตลาดหมดเลยมันหาว่าเสียงดังหนวกหูมันไอ้ห่ามิเตอร์ประปามันบอกดังหนวกหู และเผลอไม่ได้เผลอปุ๊บเนี่ย มันจะจุดไฟเผาตลาดและมันตลาดมันสองข้างทางมันเป็นตลาดห้องแถวเก่า ผมก็เอ๊ะกูจะรักษาได้ไงเราก็มีงานอื่นต้องทำผมก็เอาไปล่ามโซ่หน้าโรงพัก หน้าโรงพักสามกระทายอ่ะ นะครับ ผลที่สุดไม่รู้ใครเอาข้าวหลามลูกซองแอบยิงตายห่าไปความสงบสุขก็กลับสู่ตลาดไล่ใหม่ป่านนี้ไอ้เก่งไปเกิดใหม่ก็ปีสามหก สี่หกห้าหกหกหกอาจจะอายุสามสิบเอ็ดปีแล้ว ถ้าเกิดใหม่นะครับ บางทีชาวบ้านเขาไม่ไหวเขาต้องไปจัดการอย่างนั้นแล้วมันจะติดคุกติดตารางกันอีกอ่ะนะครับ ไอ้นี่มันก็ไม่ไหวเราเป็นรัฐบาลนะครับ ตำรวจไปจัดการก็ไม่ได้ครับตำรวจจะเอาไปเข้าห้องขัง สมมติไอ้นี่บ้ายาแล้วคุ้มข้างไปซ้อมพ่อซ้อมแม่ตำรวจมาเข้าห้องขัง เดี๋ยวญาติพี่น้องเขามาร้องเรียนว่าเขามีข้อกล่าวหาป่ะเขามีข้อ คุณเอาเขามาควบคุมได้ไงเอามาเข้าห้องขังได้ไง ทำไมคุณไม่ส่งไปให้หมอรักษา สวัสดีครับ อิสราเอล อิสราเอลนี่ผู้หญิงเดินสะพายปืนเลยครับ เอ็ม สิบหก นะครับเขาบังคับนะครับจะใส่ชุด hot pants ชุดสวยๆสะพาย เอ็ม สิบหก เขาเรียกมาเป็นทหารกูไม่เห็นอิสราเอลมันยิงกันเลยวะต่างคนต่างมีอ่ะนะ ใช่ไหมฮะ ต่างคนต่างมีอ่ะท่านลองดูภาพที่อิสราเอลดินะครับผู้หญิงสะพาย เอ็ม สิบหก เดินกัน นะแต่งตัวสวยเลยสะพายนะครับไม่เห็นผู้ชายกล้าไปตบผู้หญิงมั้งอะนะฮะ
เมียคือสองคนที่ได้
มา ผมจะบอกนะ คุณไปถามผู้หญิงอิสราเอลนะครับที่เขาต้องสะพาย เอ็ม สิบหก เนี่ย เขาไม่อยากสะพายครับเขาอยากสะพายกระเป๋าอย่างเดียวแต่กฎหมายแม่นบังคับครับว่ามึงไปไหนนะมึงต้องสะพาย เอ็ม สิบหก ไปด้วยแถมแม็กสองอันนะพ่วงกัน เขาบังคับว่าต้องสะพาย เอ็ม สิบหก ติดตัวตลอดเวลาเผื่อมีศึกสงคราม แล้วกระสุนต้องห้ามต่ำกว่าหกสิบนัด ผมว่าต้องแม่ต้องมีคนใส่หลอกครับอาจจะใส่แค่สองนัดนะครับเพราะมันหนัก มันลำบากจะตายไป ให้พกเนี่ยนะครับ หนักปืนก็หลายกิโลแล้ว นะครับแม็กอีกเขาบังคับหกสิบนัดนะผมเชื่อว่าถ้าไปตรวจสอบนะครับแม่นใส่สองนัด จะมันจะได้เบาๆครับและสะพายเดินนะครับถ้าลองเปิดคลิปดูนะครับนะฮะ บ้านเรานะสมมุติว่าเอา เอ็ม สิบหก แจกแล้วให้สะพายนะแม่นเดินขบวนประท้วงกันแล้วหนักครับ หนักครับ หนัก นะฮะ
เอฟ ซี จะกลับ